กฎออเดอร์สุดท้ายออเดอร์สุดท้ายที่คุณต้องไปส่งให้ถึงถ้าอยากมีชีวิตรอด
ข้างหน้าเหมือนมีกระเป๋าแก๊ปว่ะ
กฎออเดอร์สุดท้ายห้ามไรเดอร์หรือคนนอกแอบเปิดดูอาหารถ้าลูกค้ารู้ว่าคุณยุ่งกับอาหารคุณจะกลายเป็นอาหารของพวกเขาแทน
ฮะ
ไปไหนกันครับเนี่ย
คือพอดีมาส่งออเดอร์ให้ลูกค้าครับ
แก๊ปเขาจะเข้าไปส่งอาหารเนี่ยบ้านเลขที่เจ็ดศูนย์สี่เนี่ย
เฮ้ยพี่บ้านนั้นมันเป็นบ้านร้างไม่ใช่หรอ
อ้าวคุณลูกค้าอยู่ไหมครับ
มึงเอาของกูไปทำไม
เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เต็มไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อกฎเชือดชิมได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่ากฎเชือดชิมที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อกฎเชือดชิมจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีกฎเชือดชิมมาเว้ย กฎอะไรวะเชือดชิมอ่ะ
เกี่ยวกับอาหารไหม
งานกูลองไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมก่อนละกันกฎสยองที่คุณหนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้นต้องยอมทำตาม เราก็ทำตามทุกครั้งป่ะ
ก็น่าดี
งานลองไปดูแล้วมีกฎมาใหม่บ้างอ่ะกฎข้อแรกเนี่ยกฎการเล่นสวนสนุกร้าง อย่างนี้เราก็เข้าไปเล่นได้ไม่จำกัดเลยดิ
แต่กูว่ามันน่าจะมีผีนะ
กฎข้อที่สองกฎการส่งอาหารออเดอร์สุดท้ายออเดอร์อะไรวะออเดอร์สุดท้าย
ว่าของผีแน่เลย
โห กฎข้อที่สามกฎการโทรเบอร์เก้าเก้าเก้า เก้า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  เบอร์นี้มีอยู่จริงเหรอวะ
ก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นเบอร์ผีว่ะ
โหกฎข้อสุดท้ายกฎการนอนเฝ้าที่ริมแม่น้ำโขง ที่มีพญานาคนะ
แล้วก็มีคนตายเยอะด้วย
แล้วมึงสนใจกฎไหนอะ
ว่าเอากฎข้อสองไหม
ออเดอร์สุดท้ายเนี่ยนะ
เออเอาก็เราสั่งแก๊ปบ่อยไง
ทำไมวะ แล้วแบบอยากรู้นะว่าออเดอร์มันคืออะไรใช่ไหม
ก็ใช่ไงก่อนเขากลับบ้านอ่ะ
งั้นก็เอากฎนี้เลยอันกฎออเดอร์สุดท้ายออเดอร์สุดท้ายที่คุณต้องไปส่งให้ถึงถ้าอยากมีชีวิตรอด ถ้าอยากมีชีวิตรอดนะไอ้เตย
แล้วถ้าเราส่งไม่ถึงอ่ะ
ส่งถึงมือใครวะมือผีเหรอสนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อกฎออเดอร์สุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายในสิบห้านาทีข้างหน้างั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า พี่เตยเนี่ยอยู่แถวไหนแล้วเนี่ย
ก็น่าดีไว้น็อต
มึงลองดูดิทำไมมันไกลจังวะ
เฮ้ยไอ้น็อตไอ้น็อตมึงจอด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 
นี่อะไรอะไร
ข้างหน้าเหมือนมีกระเป๋าแก๊ปว่ะ
เฮ้ยเอ้า แล้วกระเป๋าแก๊ปมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะไอ้เตย
ก็น่าดีไว้น็อต
เฮ้ยอะไรวะ
หูยมีหมวกกันน็อกด้วยว่ะ
เฮ้ยเตยมีกระดาษอะไรไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
กดออเดอร์สุดท้าย
ฮะ
เอ้า เฮ้ย
แล้วดูดิ มีหมวกกันน็อก มีเสื้อ มีกระเป๋าแก๊ปให้พร้อมเลยว่ะ
อย่าบอกนะว่าจะให้เราไปส่งอ่ะ
ว่าน่าจะใช่ไหวน็อต
ไหนกูว่าลองอ่านกฎก่อนดีกว่าไอ้เตย
เออ
กฎออเดอร์สุดท้ายกฎข้อแรกเวลาทำงานของคุณเริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสาม
ฮะ
ให้เตยเรามาขับแก๊ปตอนไหนวะ
ก็น่าดีวะ
ค่าตอบแทนจะเป็นการเหมาจ่ายทั้งสัปดาห์แยกกับค่าน้ำมันรถต่างหากและคุณจะได้ทิปมากกว่าไรเดอร์ทั่วไปแต่คุณห้ามขาดส่งแม้แต่ออเดอร์เดียว
อุ้ย
คือมันจะให้เราไปส่งออเดอร์นี้หรอ
กูว่าน่าใช่นะ
ข้อที่สองออเดอร์อาหารเป็นของลูกค้าเพียงเท่านั้นห้ามไรเดอร์หรือคนนอกแอบเปิดดูอาหารหรือแอบชิมเด็ดขาดถ้าลูกค้ารู้ว่าคุณยุ่งกับอาหารคุณจะกลายเป็นอาหารของพวกเขาแทน
ฮะ
เฮ้ยเตยแต่กูอยากรู้นะเว้ยว่าข้างในมันคืออาหารอะไรอ่ะ
ก็น่าดิวะ
โอ้แต่เราจะกลายเป็นอาหารของพวกเขาแทนนะ
ก็เปิดดูได้มั้งเราไม่ได้แอบชิมอ่ะ
ข้อที่สามไรเดอร์ต้องทบทวนชื่อที่อยู่ของลูกค้าก่อนทุกครั้งถ้าอีกฝ่ายพยักหน้าจึงจะยื่นอาหารให้ได้ทางเราไม่อยากให้คุณส่งอาหารผิดบ้านและคุณห้ามเข้าไปในที่อยู่อาศัยของลูกค้าถึงจะได้รับคำเชิญชวนหรือลูกค้ารบเร้าคุณมากแค่ไหนก็ตามให้คุณตอบปฏิเสธไปอย่างเด็ดขาดคือเราห้ามเข้าไปในบ้านของลูกค้าเลยเหรอ
น่าใช่มั้ง
ข้อที่สี่ทุกคืนเมื่อไรเดอร์ทำงานจนเสร็จเรียบร้อยก่อนจะขับรถกลับที่พักของตนเองให้ไรเดอร์หันไปพูดกับรถมอเตอร์ไซค์ว่ากลับไปได้แล้วห้ามตามกลับมาที่บ้านเพื่อความปลอดภัยของไรเดอร์เอง
ห
เฮ้ย
ูย
คือเราเราต้องเอารถเราขับไม่ใช่หรอ
ก็น่าดิ
แล้วรถเราจะมีอะไรอ่ะ
แบบเผื่อมีคนตามกลับอย่างนี้ปะ
เพราะในระหว่างทางคุณอาจจะรับผู้โดยสารมาเพิ่มโดยไม่รู้ตัว
หูย
เฮ้ย ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายทุกออเดอร์เมื่อรับมาแล้วจะไม่มีการยกเลิกไรเดอร์จะต้องหาวิธีเดินทางไปส่งอาหารให้สำเร็จไม่อย่างนั้นลูกค้าจะเป็นฝ่ายเดินทางมาหาคุณแทน
หูย
เตย กฎนี้จะเริ่มใช้เมื่อคุณกดรับออเดอร์
หูยน่ากลัว
เฮ้ยเตย ว่าเข้ามาดูก่อนเลยดีกว่าว่ะ เฮ้ย ไอ้เตย
ข้างในมันมีอะไรไว้น็อต
เปิดดูได้ปะวะ
เปิดเลยเปิดเลย
ว่าข้างในมันเฮ้ยเตย
เฮ้ย มีอาหารไว้น็อต
มันเป็นอาหารเว้ย เนี่ย
กล่องข้าวกับน้ำว่ะ
เออ เอาไงอ่ะ
แล้วเขาให้เราไปส่งที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนมันมีอะไรเด้งมาในโทรศัพท์กูไอ้เตย เฮ้ยเตย มันส่งที่อยู่มาเว้ยกับเบอร์โทรศัพท์ลูกค้า
ใช่เหรอ อย่างก็ไปเลยดิ
เอองั้นแต่งตัวแล้วไปส่งอาหารเลย
เออ เร็วๆเลย
เฮ้ยเตยที่เขาปักหมุดนี่มันอยู่แถวนี้ปะวะ
น่าจะหมู่บ้านนี้นะไอ้น็อต
โอ้โห
โอ้ยยังหลอนน่ะ
หมู่บ้านอย่างเงี้ยนะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเตยเตยเตย
ฮะ
ข้างหน้าเหมือนมียามด้วยวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
จอดครับจอดครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
อะไรวะ
จะไปไหนกันครับเนี่ย
คือพอดีมาส่งออเดอร์ให้ลูกค้าครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
บ้านเลขที่เท่าไหร่ไว้เตย
ไม่รู้ว่ามึงลองเช็คดูดิ
แป๊บนึงนะ บ้านเลขที่ เจ็ดศูนย์สี่อะครับ
แล้วมีบัตรประชาชนกันป่ะครับเนี่ย
เตยเตยเตยมันได้พกมาปะ
ไม่ได้พกมาเลยไหวน็อต
ไม่ไม่ไม่ได้พกมาเลยอะครับ
บ้านเลขที่เจ็ดศูนย์สี่เหรอครับ
ใช่ครับ
พวกพี่ลองเช็คดูกันอีกทีครับพี่
ทำไมวะเตย
ทำไมวะ
ก็ก็ก็ลูกค้าเขาปักหมุดอยู่ที่เจ็ดศูนย์สี่เนี่ยครับ
โอ้พี่
เฮ้ยอะไรวะ
พี่ลองเช็คดูอีกทีจริงๆครับ
มันมีอะไรปะวะไอ้เตย
ทำไมวะ ก็น่าดีวะไอ้น็อตเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับพี่ผมเพิ่งไปตรวจความเรียบร้อยในหมู่บ้านมาครับพี่อันนี้พี่มีอะไรกันเหรอครับ
สวัสดีครับ ก็เนี่ยเขาจะเข้าไปส่งแก๊ปเขาจะเข้าไปส่งอาหารเนี่ยบ้านเลขที่เจ็ดศูนย์สี่เนี่ย
เฮ้ยพี่บ้านนั้นมันเป็นบ้านร้างไม่ใช่หรอ
เอ้า บ้านร้างเหรอ
บ้านล้างอะไรเราได้ปักหมุดตรงนี้จริงๆนะได้
เฮ้ย ผมเพิ่งได้รับออเดอร์จากลูกค้าเนี่ยครับ
บ้าพี่
มันไม่มีคนอยู่มาหลายปีแล้วนะครับพี่
เอ้า
ฮะ
อะไรไว้เตย
พี่ลองเช็คดูอีกทีครับ
เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าเขาเขาเขาให้เบอร์มาอยู่นะ
เดี๋ยวมันก็โทรไปดิไปไป
หรือหรือหรือยังไงอ่ะ
ลอง
งั้นพี่ลองโทรก็ได้ครับลองเช็คดูก็ได้ครับ
พี่ลองโทรไปหา
มันก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองโทรดูดิเฮ้ยเตย
เออ เออ
บ้านร้างเหรอวะ
ก็น่าดีวะ
เฮ้ยเตย มันโทรติดแต่ไม่มีคนรับว่ะ
ใช่เหรอมันติดจริงเปล่าไอ้น็อต
เออเนี่ยมันติดแต่ไม่มีคนรับ
ยังไงอะเราต้องส่งให้ได้นะ
เออคือยามครับคือเบอร์มันโทรติดแต่ไม่มีคนรับอะครับ
ก็เมื่อกี้ผมเข้าไปตรวจความเรียบร้อยในหมู่บ้านมานะพี่ผมเจอคนกินเหล้าอยู่ข้างๆบ้านอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาปักหมุดผิดหรือเปล่าพี่
ปักหมุดผิดเอาไว้เตย
ใช่เหรอวะ
งั้นเดี๋ยวผมให้น้องเขาพาพี่เข้าไปดูก็ได้ครับ
เอาไงอะ
ก็ลองเข้าไปดูไหม
ฮะ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เดี๋ยวผมพาพี่ไปดีกว่าครับ
เออให้เขานำทางไปไง
เอางั้นก็ได้ไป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 
เออไปไปไป
หุ้ยเตยเมื่อไหร่จะถึงวะ
ก็น่าดีวะไอ้น็อต
นานเกิน
โอ้ยอะไรวะ
โอ้เฮ้ย
พี่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
ถึงแล้วเหรอวะ
ถึงแล้วครับพี่
แล้วไหนบ้านเจ็ดศูนย์สี่อะครับ
บ้านเจ็ดศูนย์สี่อยู่บ้านหลังนี้ครับพี่
ไหนวะ
หุ้ยเตย
โอ้ยยังหลอนเลยอะ
บ้านหลังเนี้ยนะที่สั่งออเดอร์เราอะ
แล้วมีข้าวห้อยอยู่ด้วยอะ
เอ้าแล้วบ้านที่เขากินเหล้าอะไรอะครับ
อ๋อบ้านที่กินเหล้าอยู่ตรงนี้ครับพี่
เอ้าเตย แล้วมันคือออเดอร์อะไรวะ
ดูดิ
หุ้ยเตยเป็นอาหารว่ะ
เฮ้ยเอาไงดีอะ
เฮ้ยอุ้ยเตยน่ากลัวมากเลยว่ะ เอาไงดีวะ
โอ้ ว่าอย่าห้อยไว้ดีกว่ามั้งว่าเรารีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่าเหอะ
ฮะ รีบออกไปจากที่นี่เลยเหรอวะเตย
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยแก๊ปว่ะ
มันมีแก๊ปด้วยเหรอวะ
ก็ไม่รู้ว่ารีบไปเถอะเร็ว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 
ว่ารีบไปดีกว่าวะ
โอ้ยโคตรหลอนน่ะ น้องมึงรอกูด้วยเร็วเร็ว
ใครมันจะมาสั่งแถวนี้วะ
เฮ
เตย้
ยยังหลอนเลย
เร็วรีบมาก่อนเลย
เออไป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 
อุ้ยเตยบ้านร้างโคตรน่ากลัว
ก็น่าดีวะไอ้น็อต
กูขนลุกเลยไอ้เตย
โอ้ยกูว่ามีผีแน่ๆเลยว่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเป็นไงกันบ้างครับเนี่ยเจอกันบ้างครับ
ไม่เจอเลยเหรอพี่ผมว่าเหมือนมีเด็กจะแกล้งเลยว่ะ
อ้าวแล้วเอาไงอ่ะงั้นเราลองให้เขาโทรเช็คดูอีกรอบปะ
โทรอีกรอบเหรอ
เฮ้ยเคยโทรไปแล้วนะแต่ละติดนะแต่ไม่มีคนรับ
ก็น่าน่ะดิครับ
งั้นลองดูอีกรอบครับ
ลองโทรอีกรอบ
เออไอ้น้องมึงลองโทรไป
เออเออเดี๋ยวกูลองโทรอีกรอบแล้วไงเตย
เออ
เนี่ยนะออเดอร์สุดท้ายอ่ะ
ถ้าไม่มีกูกลับแล้ว
ก็น่าน่ะดิวะไอ้เตย โอ้แล้วบ้านคือแบบ น่าอุ้ย
เฮ้ย ติดปะ
ติดแล้วว่ะไอ้เตย
ดูดิจะมีคนรับไหม
นั่นน่ะดิวะ รอก่อน เฮ้ยเตยมีคนรับสายแล้ว
เฮ้ยมึงพูดดิมึงพูดดิ
ฮัลโหลครับคุณลูกค้าคุณ คุณลูกค้าอยู่ไหมครับ
มึงเอาของกูไปทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวคนน่ากลัวเลยอ่ะงั้นเราเข้ายามกินดีกว่าป่ะ
เฮ้ยอะไรวะ เออเอาข้าวยาไปเนาะ
ไอ้เตยเร็วจะได้รีบกลับ
เออไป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 
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเตยมาดิ
เฮ้ยไอ้น็อตไอ้น็อต
อะไรอ่ะ
เหมือนมีแก๊ปมาว่ะ
แก๊ปอะไรวะ
มีแก๊ปเข้ามาในหมู่บ้านเราด้วยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่พี่อะยืนเฝ้าตรงนี้ตั้งนานแล้วไม่มีใครเข้าไปเลย
เอ้า
เฮ้ยเตยแก๊ปไม่ใช่มีแค่เราเหรอวะ
บ้านเลขที่เจ็ดศูนย์สี่ไปทางไหนครับ
เฮ้ยผี
เฮ้ยเตยผีนะ